ใช่ไหมพี่
อย่าดู
แค่นี้หน่อยเดี๋ยวไปดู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 แค่นี้หน่อยไม่ได้
พี่ปลาทูเขินจนไปหักไม้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาเมื่อเขามองใหญ่นะถ้าเรามานี้นะ ที่ที่ประตูเส้นเหมือนดู
น้อยอย่ามา
ไม่เห็นเลย
ถ้าพี่ปลาทู
เข้าทำอะไรอยู่อ่ะไม่รู้ ถือไม้มาด้วย
เขาก็มาเที่ยวงั้นแหละเบามา ก็ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ป้านาอาทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ ก็ไอ้นี่เนี่ยผมเนี่ยได้ชวนพี่ปลาทูเนี่ย เดินออกมาเล่นข้างนอกนะครับผมผมเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่าพี่ปลาทูเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านเนี่ยมาสองสามวัน ผมก็เลยเข้าไปดูนะพี่ ก็พี่แกเนี่ยคล้ายๆว่าซึมๆนะผมก็เลยกับพี่ใหม่เนี่ยเลยลองชวนเขาเดิน เล่นเดินเที่ยวกันนะ เพื่อให้เขาเนี่ยได้อะไรคือ ให้เขาเนี่ยสงบสติอารมณ์ลงนะ แบบพี่ปลาทูจะได้อารมณ์ดีขึ้น พากันมาเล่นน้ำอะไรมาดูธรรมชาตินะพี่พี่ ก็เผื่อพี่ปลาทูเนี่ยจะดีขึ้นมากนะพี่พี่ ก็ได้พาพี่ปลาทูกับพี่ใหม่แต่พี่ใหม่เนี่ยเขาตามมาที่หลังนะเพราะพี่ใหม่เนี่ยเขากลับไปนั่นนะเอา เอา ยาสระผมมาที่เขาลืมไว้ ก็พี่ปลาทูก็จะ น่าจะเดินเล่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยชวนพี่ปลาทูเล่นน้ำไม่รู้ว่าพี่แกจะเล่นไหมนะพี่พี่งั้นเราถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวเราไปดูพี่ปลาทูเลย ก็แล้วนะพี่พี่ตอนนี้เนี่ย ก็เหมือนว่าน้ำเนี่ยจะ สกปรกเลอะมากๆแล้วน้ำมันขุ่นมันดูไม่น่าเล่นเลยนะ ไม่รู้ว่าพี่ปลาทูของเราเนี่ยจะ เล่นไหมพี่ปลาทู ของเรารออยู่นะเอาเอาพี่พี่ใหม่มาแล้วพี่ใหม่
มาดิ
พี่ใหม่น้ำมันดูไม่น่าเล่นเลยพี่
ไม่น่าเล่นอยู่น้ำ
มัน
ดึงมาเลยนะเนี่ย
คือน้ำมันยังไงอะทุกคน
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หนักไหนครับผม
เนี่ย
อ๋อเลี้ยวน้ำไหมครับ
ลำห้วยเหรอ
ใช่ครับ
น้ำน้ำไหลครับผมน้ำห้วย
นก พี่ปลาทู รู้สึกยังไงบ้างครับที่ผมกับพี่ใหม่เนี่ยได้พาออกจากบ้าน
มันก็ดีนะ
อืม
มันก็ดีเพราะว่าข้าก็อยู่บ้านข้าก็ดีละ
อืม
บางทีข้าก็อยากจะออกไปไหนแต่ข้าก็ไม่กล้าออกไปเพราะมัน เดี๋ยวคนก็มองข้าแปลกตาอีก
อ๋อ ผมก็ ผมก็เห็นพี่ปลาทูมาสองสามวันไม่ได้ออกจากบ้านผมก็คิดว่าพี่ปลาทูเป็นไร
มันก็จะดีของใคร
ดีนะ มามาช่วย ผมก็เลยพาพี่ปลาทูเนี่ย
ครับ ขึ้นมา
ข้าอยู่ในบ้านข้าก็ดีเหมือนกัน
อืมครับผม
ลง มึงแกหมอ
ทุกคน เหมือนว่ามีเด็กเนี่ยมองพวกผมนะ
จ้ะ
นู่นนะ
เจอไหม ผมเรียกแกมองไหม ใช่แล้วผมเจอปะ กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ที่นี่มีปลาหรือเปล่า
อะไรนะ
มันมีปลาหรือเปล่าเนี่ย
ปลานี่มันมีอยู่แล้วครับ
พี่ปลาทูจะลงไปจับเหรอครับผม
ข้าไม่ลงไปหรอกน้ำมันสกปรก
เนี่ยพี่ปลาทูรักษาด้วยอ๋อดี
ข้าไม่น่าสะอาดหรอกเหมือนข้าดูถึง
อืม
ผู้หญิงไง ข้ากลัวว่าจะมี
อ๋อใช่อ่ะมันมีผู้หญิงเล่นน้ำอยู่ด้านบนว่ะ
ข้ากลัวว่าจะมีแต่สิ่งสกปรกลงมาไหลลงมา
แล้วทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำเนี่ยมันมันดูไม่น่าเล่นแล้วมันขุ่นมากเลยแต่ผม
น้ำแรงด้วยแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไม่พาพี่ปลาทูเล่นนะ
แล้วพี่ปลาทูมีครอบครัวไหมครับผมทำตรงเลยครับผม
เมื่อก่อนข้าก็มี
อืม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าไปไหนหมดแล้ว ไม่ต้องพูดสนใจเลย ครอบครัวข้ามันทรยศต่อข้า
อ๋อ พี่ยมมันทรยศนะทุกคน
เหมือนพี่เขาจะเดินทรยศ
หมามันเห่าอะไรวะ
ใช่นะ พี่ปลาทูนะโดนทรยศนะต้องตั้งเข้ามาเลยนะ
ใช่ครับ ไปไปพี่ปลาทูเราเดินขึ้นไปเล่นด้านบนกันเดินเที่ยวกัน ก็ที่นี่ก็ถือว่าวิวดีเลยนะพี่พี่
ใช่ผม
ก็คือแค่น้ำมันมันจะ
ครั้งนี้ก็จะเป็นพวกเออรีสอร์ทนะหรือเป็นไลน์นะทุกคน
ใช่ ก็คือน้ำ
สำหรับคนที่นั่งรถเที่ยวมาเล่นนะครับผม
น้ำมันดูไม่น่าเล่นไม่งั้นเราไม่พาพี่ปลาทูเล่น
อืมไปมังนะอืม
เหมือนน้องจะเขาจะมาแอบดูอีกแล้ว
เขาไปมังละ
พวกมันของเลย
เปล่าเขาแค่มองไปงั้นแหละพี่
ไม่จะสนใจหรอก
ผม
ใช่
ว่าจะมองข้าไปแปลกตาแล้วมั้ง
ก็พี่เป็นทู
พี่ พี่ปลาทูผมยาวพี่
ใช่ครับผม
มันก็แปลก ก็คือน้ำห้วยนี้ที่นี่ก็ใหญ่นะทุกคน
ได้
พอเวลา
ร้านของนี้
อะไรครับ พี่ปลาทูพูดเลยนะครับ
ก่อน เหมือน ป่ามันรกร้างที่นี้นะ
อ๋ออ๋อใช่ มันคล้ายๆจะเป็นป่านะมันเป็นพุ่งพวกหญ้าพวกพุ่ง
อืม
ก็คือน้ำห้วยเนี่ยทุกคนคือแรงมากเลยทุกคนต้องเจอตอนน้ำป่าไหลหลาก
ใช่ครับผม
ไว้ถ้าน้ำป่าไหลหลากเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ดูนะ นั่นสองสามวันนี้ก็น้ำป่าลงมาคือแรงมากนะพี่แต่ว่าผมไม่ได้มาเลย ก็คือน้ำเขาบอกกันว่าน้ำแรงมาก ก็เขา เมื่อสองปี สองปีแล้วหนึ่งปีที่แล้วก็คือน้ำนี่ ขึ้นตั้งแต่ข้างบนนู่น ยันข้างบนนู่นกอไผ่ต้นนู่นเลยนะครับ
องค์กรในท่วมน้องหลงเอ้ย
ใช่พี่ผม
เอาไงสะพานหน้าบอกเลย แบบมิดด้ามมันน้องหลง
ผมเคยเคยเจออยู่เลย คือน่ากลัวมาก
แบบเมื่อก่อนนะแบบโคตรแรงอะ เอาไงท่านี้นะอยู่ไม่ได้น้องหลงเอ้ยท่านี้ไปหมดอะบอกเลย
ใช่พี่ อย่างเป็นส่วนพวกนี้นะ นี่ก็คือถ้าเป็นส่วนพวกนี้ก็น้ำท่วมหมด
ใช่แล้วครับผม
นู่น ที่พี่ปลาทูไม่อยากเล่นน้ำเท่าไหร่ก็นู่นนะพี่ๆก็มีคนเล่นน้ำอยู่ด้านบน ก็ถือว่าเป็นมีทั้งผู้หญิงด้วยนะเลยพี่ปลาทูไม่อยากจะไปสักสักสักเท่าไหร่นะ ก็อย่างนี้เดี๋ยวพาพี่ปลาทูนั่งคุยเล่นกันนี้ก่อนก็ได้ พี่ปลาทูพอจะหายเบื่อมั้งไหมครับ
ข้าก็รู้สึก สนุกขึ้นแหละ
ก็พี่
แต่ข้าปกติข้าก็ไม่อยากให้คนคนนี้ขึ้นไปเล่นน้ำข้างบน
ใช่ทุกคน
อืม
นี่นะครับผม
ก็คนเล่นน้ำเยอะมากเลยนั่น
นี่นะครับผมคนทางนู้นเต็มมากเลยนะเรามี
มีมีทั้งเด็ก
แล้วยังมีลุงคนหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับผมกำลังอาบน้ำอยู่นะอยู่ตรงตรง
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับ
เนี่ยทุกคน ลุงเขาอยู่ตรงนี้เองนะมันลุงเขาจะไม่เห็นนะทุกคน เนี่ยทุกคนฝั่งนู้นมัน จะเป็นช่วงเย็นนะน้องลง
มันก็มีต้นไม้ต้นใหญ่เยอะเหมือนกันนะ
อืม
ใช่แค่นี้ต้นไม้
นี่ทุกคนคนเยอะมากเลยนะจะเป็นช่วงเย็นนะ
ก็สะสะพานที่เราบอกเนี่ยนะพี่พี่นี่เลย
อืม
ก็คือถ้าน้ำป่ามานี่ก็คือ เกือบเกือบชั้นสองเลยนะพี่พี่คือเอา น้ำนี่ก็คือเอาเรื่องเลยนะครับ
ก็ช่วงเย็นคนจะมาเล่นน้ำเต็มแล้วนะทุกคนตรงบริเวณสะพานนะครับผม
ใช่จะมีทั้งเด็กและทั้ง ผู้ใหญ่นะ งั้นเรานั่งคุยกับพี่ปลาทูกันปะ พี่ปะพี่ใหม่ไปนั่งคุยเป็นเพื่อนพี่ปลาทู พี่ปลาทูรู้สึกไง
พี่ไปทูพันอะไรมาหรือยัง
ตอนนี้
พากินเนอร์แหละ
ช่วงนี้พี่ไปทูมามาให้ที่ที่ตัดสินที่ไหน
ข้าก็อยู่หลังบ้านอยู่แล้ว
เขาไม่ออกจากบ้านเลยพี่ใหม่
ไม่จะบ้านเลยเหรอ
ไม่ออกเลย
ข้าก็ดูแต่ไกล
พี่ก็พี่พี่ก็ไม่ได้ออกจากบ้านเหมือนกันแต่พี่อยู่ในบ้านนะ
ใช่
อยู่ในบ้านช่วยงานบ้านนะอยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้านไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะ
ผมก็ นานๆทีก็ไปหาพี่ปลาทู แต่พี่ปลาทูเขาแบบเขาไม่อยากออกมา สักเท่าไหร่เขาไม่ชอบมันวุ่นวาย
ผมเห็นว่าน้องหลงจะมาสะพานนะเลยตามมานะ ได้มาเจอกับพี่บาทูนะ ก็ไม่คิดว่าพี่บาทูจะมาได้ไงผมงง
อ่า เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยพี่ปลาทูอยากกลับไปเที่ยวบ้านเก่าพี่ปลาทูไหมครับ
ไอ้ตรงนู้นนะครับ
ตรงกระต๊อบหลังที่เราเคยเจอกันครั้งแรกครับพี่
แต่พี่ว่าตอนนี้มันน่าจะ
ข้าเพิ่งไปมาบ้านมันน่าจะพังไปหมดแล้วแหละ
โอ้
อืม
เพราะว่าน้ำป่ามันไหล
โถตรงนั้น
มันมีต้นไม้ต้นอะไรทับไปหมดเลย
อืม
ทั้งแต่นะทุกคน
ตอนเอ้ย
ที่พักของเบลทูเมื่อก่อนนะมันดีมากนะทุกคนแบบ มันมีแค่สองอันนะทุกคนแต่ตอนนี้ฝนตกหนักนะ มันทำให้เกิด
ใช่พี่ใหม่เราก็ไม่ได้ไปนานแล้วตรงที่พี่ปลาทูอยู่
นะ อาขณะอาจจะมีพวกงูพวกตะคุตะขับก็ได้นะทุกคน
ใช่
ที่ที่จริงนี้เหมือนคุ้นๆเหมือนข้าเคยมานะ
ตรงนี้แหละครับ อ๋อ
ตรงสะพานตรงนั้นน่ะ
ที่เขาน่าจะเคยมาแล้วท่านยินเจออาจจะพามาก็ได้นะ
ใช่ครับเออแต่เรายังไม่เคยพามา
ใครจะรู้ ของที่ตรงนี้
นี่เราเพิ่งพามาครั้งแรกนะ
ท่านชาย น้องทิพย์คือมาเนี้ย
แค่เมื่อก่อนเออ
มีท่านหญิงเพชรมีพี่แฟง
ถ้าท่านหญิงเพชรพามา
มันก็จะมาเล่นน้ำเนี้ยสมัย
แล้วก็ท่านแม่หญิงเพชรนะครับ ก็มาเล่นน้ำตรงนี้นะโซน
เพราะตรงนี้มันก็จะมีก้อนหินนะพอน้ำมันจะไม่ สูงมากนะนะ
ใช่พี่ใหม่
ช่วงนี้ฝนมันตกหนัก
นะครับเป็น ใช่ครับผม
พอฝนตกทีหนึ่งนี่ก็คือน้ำป่าก็ลงมาบ้าง ก็คือน้ำเนี่ยเอาเรื่อง
เจ้าไปดูสิพวกผู้หญิง
มันไม่จะมาทั้งหลงเลยเดี๋ยว
เหมือนคนจะมานะพี่พี่
ต้นนะ
เจอไหม
พวกผู้หญิงมันมาเล่นน้ำมันข้าเลยไม่อยากลงมา
นู่นนะครับ เหมือนจะเดินลงมานะ
พี่ประตูเสร็จแล้วครับ
มันไม่แน่ว่ายังไงประจำเดือนมันมั้ง
ยามเดือน
อืมบางบางคนมันมี
ใช่บางคนเนี่ยมันอาจจะมีก็ได้พี่ใหม่
ครับ
แบบเขาเล่นน้ำแล้วไง
ข้าเลยไม่ค่อยอยากขึ้นไปสักเท่าไหร่ หรือว่าถ้าจะไปก็ต้องขึ้นไปข้างบนนู่นให้เหลือกับพวกผู้หญิง
คือประจำ
ข้างบนน่าจะเป็นพวกมีวัดนะข้างบนนะ
ใช่
บ้านเรานะครับผม มีวัดข้างบนนู่นนะครับแบบเป็นตรง ข้างบนมันเป็นแบบศาลาวัดนะน้องหลง
ปกติ ปกติข้ามานะเมื่อข้าจะล้างหน้าก่อนข้าให้ข้าล้าง
ใช่
อ๋อนี่นะครับ
ใช่แล้วถ้า
พวกผู้หญิงนั่นน่ะ
อันนี้สมมติแบบถ้าพี่ปะทูไปอาบแล้วไอเนี้ยพี่ใหม่ถ้าแบบมีผู้หญิงเป็นประจำเดือนเนี่ยคือพี่ปะทูนี่แย่เลยนะ
ใช่ เพราะว่ามันผิดศีลนะ มันสิ่งไม่ดีกับร่างกายผู้หญิงมันจะทำให้เราเสื่อม
ใช่นะครับผมก็ไปเจอ โอ้ ยุงเยอะมากน้องหลง
ก็ทุกวันนะครับบรรยากาศช่วงเย็นก็คือบรรยากาศดีมากเลยนะพี่เป๊
ไม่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 เคยจะมาด้วย
คือสวยมากนะครับ
เดี๋ยวไม่เคยจะมา
เขาน่าจะมาหาพี่ปลาทูหรือเปล่า
ไปถึงเป็นนักใครก็
เพราะพี่ปลาทูหล่อเกินนะพี่ใช่ไหมพี่
ใช่ด้วย
ตอนนี้น่ะดูไปดูดูดูตอนนี้น่ะไม่ได้
พี่ปลาทูเขินจนไปหักไม้แล้วนะครับ
เดี๋ยวครับเมื่อเข้าหมองใหญ่นะถ้าเรามานี้นะ ที่ประตูเส้นเหมือนดู
น้อยมาทำ
ไม่เห็น
ถ้าพี่ปลาทู
เข้าทำอะไรอยู่อ่ะไม่รู้ ขึ้นมาไม่ด้วย
เขาก็มาเที่ยวงั้นเลยเบามา
ไม่คุย
เหมือนเหมือนเขาจะมาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเลยนะพี่
อืม
เห็นไหม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย
แล้วรู้สึกใกล้นี้เป็นไงบ้าง
ผมก็จะพาพี่ปลาทูกลับนะ
มันก็ดีปกติของมันนี่แหละ
เพราะมันก็เป็นช่วงเวลาตอนเย็นแล้วนะครับ
แล้วดีครับผม
สี่โมงห้าโมงแล้วนะ ก็พาพี่ปลาทูเนี่ยมาแก้เบื่อนะเห็นพี่ปลาทูอยู่แต่ในบ้าน
เดี๋ยวนี้สังคมมาอยู่ไหนแล้ว
เลี้ยงแต่ใน
ความเห็นแล้วที่
เลี้ยงแต่ไก่นะ
อ๋อข่าววันนี้อยู่บ้านนะครับผมอยู่ตรงบ้านเมืองเขานะ เขาก็อาจจะมาที่นี่บางครั้ง
เดี๋ยว ไว้วันหลังเนี่ย
ที่ประตู
พี่ๆเดี๋ยวผมจะ พี่ๆอยากให้พี่ปลาทูไปเที่ยวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกได้เลยเดี๋ยวผมจะตามใจพี่ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวงั้นจะขอกลับไปเลยเหมือนฝนเริ่มมาละ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับพี่
ลงลงลงคุณเคยจะมาแล้ว
ๆไม่ไม่ไม่ขอมาดูพี่ปลาทูนะพี่ปลาทูหล่อ
เข้าไม่รู้น้องหลงไปแล้ว ไม่ใครจะกลัวนะ
ก็พี่ๆนะ
ข้าจะมาอยู่
ดูนะ เหมือนฝนมันจะเริ่มมาละ
ใช่น้องหลงยุงเยอะด้วย
คือบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนดูสวยมากๆ
พวกเจ้ารู้จัก เจ้าอะไรสักอย่าง
ใครอะครับพี่
กะลาอะไรอย่างนี้แหละ
กะลาหรือกระหังเนี่ย
ไม่ใช่
กะลาอะไรครับ
กะลา
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
เราที่แล้วเจ้าพีมัน
น้องมูลา
อ๋อพี่ไม่
ฮะ
อะไรนะ นางนางกุลา
เออนางกุลาใช่ครับผมนางกุลา
เออผมเคยไปหาเขาอยู่
ทำไมพี่ประตู
เขา
ทำไมครับ
อย่าบอกนะพี่ปลาทูชอบพี่กุลา
ข้าไม่ยอมหรอก
นี่เนี่ยนี่
เมื่อวันสองวันข้าเจ้าพิมพา เจ้ากุลามาหาข้าอย่างเนี้ย
อืม
ว่าพี่ประตูแอปลิงสวยนะทุกคน
ข้าไม่
พี่ปลาทูมีใจพี่กุลาเปล่าพี่ปลาทู
หรอก
เอาให้ดีนะพี่ประตู
คือทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกให้นะพี่กุลาเนี่ยเป็นคนป่านะเป็นผู้หญิงนะ
ข้า
ไงนะทุกคน
ไว้เดี๋ยวถ้าผม
เป็นป่านะ ป่าแบบน้ำตรงไหนน้ำลง
หูไกลนะพี่ใหม่อยู่ไกลมาก เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะพา
เห็นบอกต้องข้ามน้ำเลยไม่ใช่เหรอ
พี่ปลาทูอยากไปหาไหมเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปหา
ได้แต่ข้ากลัวไปแล้วไม่เจอสิ
ผมว่าในใจพี่ปลาทูนี่น่าจะเต้นแรงมากๆเลยนะ
ใช่นะผมผมบอกว่างานนะ
แบบ คล้ายๆแบบตื่นเต้นเงี้ย
พี่ประตูเนี่ยนี่พี่ประตูแอบยิ้มนะคนแอบยิ้มนะนี่นี่นี่
<laughs>
เจ้าคิดเอง
เล่นอะไรพี่ประตู เป็นบอยพี่ประตูนี่ เดี๋ยวสาวให้ได้นะ
ข้า
ก็ต่อนะพี่ประตู
ข้าไม่ถามอะไรสักอย่างแล้วข้าแค่ เจ้ากุลามันข้าเป็นเพื่อนข้าอยู่แล้ว
ใช่
โอ้เป็นร่างเป็นเพื่อนครับร่างเป็นเพื่อนพี่ประตูเรื่องอะไรกันครับผมเนี่ยเอาให้ดีนะพี่ประตู เอาให้ดีนะ
อย่าซาซีพี่ปลาทูเยอะดิพี่ปลาทูเขาเกิดมาพี่ใหม่
โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนนะหน้าแดงนะทุกคนเนี่ย หน้าแดงนะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวเราพาพี่ปลาทูกลับกันดีกว่าก็มันก็เริ่มจะเย็นแล้วนะพี่ๆดูบรรยากาศ
เราจะตก
นั่งคุยแล้ว
พี่พี่ปลาทูอยากกลับยังครับ
เดี๋ยวนั่งคุยก็ได้ก็ได้นะครับ
แล้วจะนั่งคุยเล่นกันก่อนก็ได้
กลับก่อนก็ได้เพราะฝนมันจะตกแล้วข้าจะกลับไปข้าเลย
อ่าได้ได้อ่าก็พี่ๆเดี๋ยวงั้นเราไปเดินทางกลับกันเลยพี่
พี่ประตูนะผมที่นั่งเรามาเลย
ๆไปนู่นก็เด็ก
เจ้าไหมเจ้าคิดเองแหละ
เด็กๆเยอะมากเลย
นี่ไม่บอกนะพี่ประตูเอาไปเล่นไป
ไปไปไปก่อนเลยครับนี่
พี่ประตูเดิน เดินไม่สนใจนะ
ไปพี่มา ไปก็คือบรรยากาศดีมากสวยมากๆเลยพี่ๆดู ลมเย็นๆแบบนี้นะ
เจ้ากุลาเป็นผู้หญิงที่น่ารักดี
นี่
เนี่ย
จะกุหลาบไปพี่เนรักด้วย
พี่พี่ใหม่พี่ใหม่ต้องรู้แล้วนะว่าถ้าพี่ปลาทูพูดส่งเนี้ยยังไง
เรื่อง
รุนแรงนะเดี๋ยวไว้วันหลังเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปหาแน่พี่ปลาทูผมสัญญาพี่
ใช่นะผม เอางั้นเรากลับกันนะทุกคน
ไปงั้นเรากลับกันเลยนะบ๊ายบายเจอกันครับทุกคน
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน